คลิปนี้มาบอกโปรโมชั่นปลายกันยานี้ไม่หลอกกันครับ กับ Mazda Cx ห้า ปี สิบสอง จนถึงปี สิบเจ็ด เราทำช่วงล่างไว้ทั้งหมด สาม ชุดนะครับ ชุดที่ หนึ่ง จะเป็นโช้ค สี่ ต้น เราเลือกโช้คมอนโลที่เป็นวาล์วแปรผันให้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์พ่วงนี้ไม่เกี่ยวเนาะแล้วจะมียางกันกระแทกแล้วก็ยางกันฝุ่น ชุดที่สองเนี่ยเป็นลูกหมาก แปด ตัวครับ แล้วก็อุปกรณ์พ่วงไม่เกี่ยว มียางละเหล็กกันโคลงยางหุ้มแร็คก็ตั้งศูนย์นะเนาะ ซึ่งรายการนี้ไม่เกี่ยวเนาะ ชุดที่สามเนี่ยก็คือปีกนกล่างและลูกหมากปีกนกล่างครับ ทั้ง สาม ชุดนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์หลักนะ ปกติเราทำราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ โปรโมชั่นปลายเดือนกันยานี้ ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ก็เหลือไม่กี่วันละ เราจะทำราคาให้ในราคา สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่ บาทครับ เงื่อนไขก็คือต้องทำทั้ง สาม ชุด ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปหลังคลิปครับ มีช่องทางให้เข้าไปครับ แล้วก็นัดหมายวัน โปรโมชั่นนี้ไม่สามารถทำวันเสาร์และวันอาทิตย์ได้ครับทำให้กับคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ทยอยทำรุ่นอื่นๆให้ด้วยนะครับ แต่นี่คือโปรโมชั่นปลายกันยาไม่หลอกกันให้กับ Mazda Cx ห้า ครับ